กลับมาที่บ้านเราค่ะชาวบ้านในนนทบุรีสุดทนจริงๆหลังจากที่มีคนมักง่ายชอบเอาขยะมาทิ้งทำให้เหม็นไปทั่วซอยเลยนะคะจนกระทั่งชาวบ้านเขาตัดสินใจต้องติดป้ายด่าแบบนี้ เนี่ยค่ะเอาขยะเปลือกผลไม้มาทิ้งวงตระกูลบรรลัยจงพินาศเมียมีชู้ลูกชายติดยาสาธุ
ครับ
คือคงเป็นความอัดอั้นตันใจแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วเขาติดป้ายว่าห้ามทิ้งขยะแต่ก็ยังมีคนที่ไม่น่ารักเอาขยะมาทิ้งบริเวณนี้เป็นประจำชาวบ้านเขาก็เลยติดป้ายด่าซะเลยพูดแล้วไม่รู้เรื่องใช่ไหมที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะเขาได้รับความเดือดร้อนหลังจากที่มีคนมักง่ายเอาขยะมาทิ้งแบบนี้ทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืนบางครั้งเนี่ยค่ะภาพเนี้ยมีคนขับรถกระบะมาเลยนะ
อืม
เอาเศษวัสดุก่อสร้างมาทิ้งไว้ต้นไม้เศษอาหารทุกอย่างมาหมักหมมไว้ตรงนี้แล้วมันส่งกลิ่นเหม็นนะคะ นายนพดลชาวบ้านในพื้นที่ก็พาผู้สื่อข่าวไปลงในพื้นที่นะคะแล้วก็ไปชี้จุดที่มีคนเอาขยะมาทิ้งบอกว่าโอ้โหนี่คือทิ้งเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งชาวบ้านก็ช่วยกันดูแลแล้วก็คอยบอกว่าไม่ให้เอาขยะมาทิ้งแต่ก็ยังมีคนไม่เชื่อฟังดื้อก็แอบลักลอบแบบเอาขยะมาทิ้งแบบนี้เพราะว่าตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นจุดที่เป็นทางเข้าออกพอดีแถมยังเป็นป่าหญ้าปกคลุมก็เลยมองไม่เห็นก็มีภาพคนมักง่ายมาทิ้งไว้แบบนี้ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม
ยังไงก็ทิ้งครับ
อยากจะฝากบอกว่าอย่าเอามาทิ้งเลยมันเหม็นจมูกชาวบ้านเขานะ
มัน มัน ดูแล้วมันไม่สวยงาม
อืม
มันคนสัญจรไปมาครับมันอันตรายมันดูสกปรก
อืม
มัน
มลพิษ
ทิ้งให้เสียตังค์ดีกว่าหรือเขามีที่ทิ้งก็ไปเสียสักยี่สิบบาทแล้วบาทแถวนี้เขามีมีบ่อให้ทิ้งครับ ดีกว่ามาทิ้งที่คนอื่น พอเรามาว่าก็หาว่าเราอคติ
นายนพดลยังเล่าให้ฟังต่ออีกนะคะว่าพ่อตาของเขาลงทุนทำรั้วลวดหนามปิดกั้นเอาไว้ตลอดแนวเลยเพื่อไม่ให้คนมักง่ายเอาขยะมาทิ้งทั้งๆที่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง
อืม
หมดเงินไปตั้งหลายหมื่นแต่ก็ยังมีคนเอามาทิ้งตลอดจึงอยากจะฝากบอกว่าเห็นใจชาวบ้านที่เขาพักอาศัยอยู่แถวนี้บ้างเพราะว่าเขาทนกลิ่นเหม็นเน่ามาหลายปีแล้วแถมยังมีพวกแมลงวันก็เยอะเป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อส่วนป้ายที่เขียนด่าเอามาติดเอาไว้เนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเขาทนกันไม่ไหวแล้วจริงๆเผื่อคนที่เขาเอาขยะมาเห็นเนี่ยมาอ่านปั๊บจะได้มีจิตสำนึกกันบ้างนะคะจะได้ไม่ต้องทำแบบนี้นะโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะจงพินาศเมียมีชู้อย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม คือ
ลูกติดยาดูเขาแบบอัดอั้นมากเลยนะ
ต้อง พึ่งคำสาปคำแช่งกันแล้วอ่ะ ยังไงฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปกวดขันหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะยังไงทิ้งขยะแบบนี้
ใช่
ผิดกฎหมายแน่นอน
อืมไปดูกันหน่อยนะคะน่าเห็นใจทีเดียวค่ะที่ตำบลบางรักพัฒนาค่ะ